ดเขาเปิดอยู่ใช่ไหมในกรุงเทพอะเห็นเปิดอยู่นะมีน้องคนหนึ่งจะไปสอบวันที่สิบเอ็ด ในภูเก็ตก็น่าจะเปิดอยู่ใช่ไหมฮะเขามีเขามีศูนย์สอบที่ภูเก็ตด้วยใช่ไหมน้องน้องอยู่ใกล้ภูเก็ตใช่ปะ
ก็ เวลาสอบนี่เขาเขาเป็นสอบที่ศูนย์ใช่ไหมครับตอนสอบ
มันจะมีมันอ่ามันจะมีให้เราเข้าไปดูตารางสอบนะ
ครับ
เข้าเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ ged dot com นะ แล้วแล้วเราไป sign up ชื่อเราไว้เฉยๆ sign up แต่ว่าต้องเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงให้ตรงกับพาสปอร์ต ให้ตรงกับบัตรพาสปอร์ตที่เราเคยไปเมืองนอกเราอาจจะต้องทำพาสปอร์ตด้วยอ่ะ มันจะมีเหมือนแบบใช้ใช้บัตรพาสปอร์ตแล้วเราก็ sign up เข้าไปแล้วเราก็ไปดูว่ามันมีวันสอบวันไหนแล้วแบบเราก็เลือกนะว่าในแบงก์ในในไทยแลนด์เนี่ยสนามสอบในไทยแลนด์เนี่ยมีที่ไหนบ้างมันจะมีประมาณห้าที่ แล้วคราวเนี่ยพี่เคยคุยกับน้องแก้มเขาเป็นเขาอยู่ปีนัง
อ๋อ
น้องแก้มถ้าน้องแก้มเรียนจบแล้วแบบน้องแก้มถ้าน้องแก้มจะต้องสอบแล้วน้องแก้มสอบสนามไหนน้องแก้มบอกอาจจะเป็นกัวลาลัมเปอร์หรือไม่ก็ภูเก็ตหรือไม่ก็มากรุงเทพเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ผมก็มีพาสปอร์ตอยู่ครับ
อะไรนะครับ
มีพาสปอร์ต
อ่าใช่ดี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 เพราะว่ามันจะมีน้องคนหนึ่งมีปัญหาคือไม่ได้ทำพาสปอร์ตไว้แล้วแบบว่ารอรอพาสปอร์ตนานอยู่กว่าจะได้สอบนะครับแต่ว่าอ่า
เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องดูวันหมดอายุพาสปอร์ตก่อนครับว่าหมดอายุวันไหน
อ่าลองเช็คให้พี่หน่อย
แต่น่าจะยังนะครับน่าจะยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งทำไปเมื่อปีที่แล้ว
อ่า พี่ว่าน่าจะจบภายในเดือนเนี้ย นับไปเลยว่าไม่เกินสามไม่เกินสามสิบชั่วโมง อันนี้คือไม่เกินสามสิบชั่วโมงเนี่ยคือรวมแบบทำ sim test สอบเหมือนจริงอ่ะเหมือนแบบสอบจับเวลา นับไปเลยอ่ะ ก็ก็ก็น่าจะแบบว่าอาทิตย์อีกสองสามอาทิตย์ก็น่าจะได้สอบแล้วก็ต่อครับ
แต่สอบเป็นขอสอบของคณิตเหรอครับหรือยังไง
อ๋อได้สอบของคณิตเขาจะสอบแยกเป็นคนละวิชานะน้อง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 เบนคือมันจะมีคณิต
อ๋อ
Science อาร์ แอล เอ Social
ครับ
คณิตเนี่ยมันจะมีอยู่สอง part part อันนี้น้องเล่าให้ฟังพี่ก็ติวตามหลักสูตรที่นี่แหละก็คือพี่ก็ติวตามคำสั่งเจ้านาย <laughs> อ่า คณิตเนี่ยน้องเล่าให้ฟังว่ามันจะมีบางคนเขาเรียนคณิตแล้วก็เรียน science ต่อพี่สอนได้สองวิชาแล้วแบบพี่ก็ถามว่าเฮ้ยเจอข้อสอบยังไงบ้างน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคณิตเนี่ยมันจะมี part ที่เป็นไม่ให้ใช้เครื่องคิดเลขแต่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเลขง่ายๆอันนั้นเป็นข้อช่วยเลขง่ายๆเหมือนแบบข้อบทที่แล้วอะเลขง่ายๆบวกกันง่ายๆลบบวกลบด้วยบวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี part หลังอะที่เขาให้ใช้เครื่องคิดเลขได้ part หลังอะน้องน้องแก้มบอกว่า น้องชื่อชอบคือน้องน้องแก้มบอกว่าเพื่อนน้องแก้มอะบอกว่าเขาเขาไปสอบมาแล้วได้ร้อยหกสิบครับแล้วก็ผ่านร้อยสี่สิบห้านะ โอเคไหมครับต้องผ่านร้อยสี่สิบห้าแล้วเขาบอกว่าออกที่มันเป็น geometry เยอะเออ geo ออก geometry แต่ว่าเราต้องติวทุกเรื่องนะ เพื่อที่แบบว่าจะให้พร้อมไปก่อนอ่ะ geometry เยอะ แล้วก็มีออกพวกที่เป็นฟังก์ชันบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ออกที่เป็นเกี่ยวกับเนี่ย อันเนี้ยอันอย่างเงี้ยที่แบบทำเป็นสองวงเล็บ
อ๋อ
quadratic equation อะแยกสองวงเล็บอะไรอย่างเงี้ยเออมีเขาบอกอย่างนั้นแล้วก็มีอ่านกราฟด้วยนะครับ เดี๋ยวในคอร์สนี้ก็จะต้อง